ออนิวนะฮะเทาแลมโบ หนึ่งจุดเก้า ครับผมไมล์สามหมื่นปียี่สิบสองครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวด แปดพันเก้าร้อย ตลอดสัญญาครับ อ่ะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องเลยนี่นะฮะ รถเข้าใหม่ครับ นี่ดูดูครับ สำคัญมากอันนี้นะครับ หมุดชมพูหนึ่งข้าง ดำหนึ่งข้าง อันนี้แท้โรงงานนะครับ น็อตกระโปรงไม่แกะไม่ถอดครับ แก้มเดิมๆ เปลี่ยนท่อหนึ่งเส้น ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะฮะ ล้อเวลนะครับ เป็นเงาเงายิบยิบวับเลยนะฮะ แบบนี้นะครับ ภายในสวยนะฮะ แคปเปิดได้ครับ เบาะหนังด้วย เกียร์หกสปีด มีกล้องถอย ไมล์อยู่สามหมื่นกิโลนะครับ นี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ล็อกความเร็วนะฮะ กุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็เหมือนป้ายแดงเลย คันนี้มีท่อหนึ่งใบนะฮะ แต่ว่ามันดังแต่ท่อนะครับ แต่ว่ามันไม่ตัดนะครับ ขี้เกียจเปื้อนนะ ไฟท้ายสวยๆครับ นี่ อันนี้กล้องมองหลังนะ เห็นไหม นี่นะ โอ้โห หล่อมากครับ น็อตล้อก็เป็นรอยธรรมดานะครับ แบบนี้ อ่า นี่ครับ สวยงามนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมไหมไม่พร้อมหรอกเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามา <laughs> ขอเก็บงานนิดนึงนะครับ ยังไม่ทำอะไรทุกอย่างครับ เข้ามาปุ๊บแล้วก็รีวิวเลยนะครับ สนใจคันนี้เหมือนเดิมครับ เบอร์โทรใต้คลิปนะครับ โทรหรือแอดไลน์ก็ได้ต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านและจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแจ๋ว